สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งของแถวแถว อะไรนะ
สุขสวัสดิ์
สุขสวัสดิ์ นะคะ นี่ เราจะให้ดูบรรยากาศ ไปก่อน
ตอนนี้ก็ถึง เส้น ตอนนี้อยู่ที่เส้นกาญจนา วงเส้นกาญจนาที่ ช่วง
ส่งอะไรนะ เอาอะไรมาส่ง
พลาสติก เม็ดพลาสติก
อ๋อ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนที่เราลงด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศ รอบข้างไปก่อน
ชุบ
บรรยากาศ แดดออกอยู่ แดดออกอยู่นะคะนี่ แต่ก็ไม่ไม่ร้อนมาก เพราะเราอยู่ในแอร์ <laughs> เราก็เลยไม่รู้ว่าร้อนหรือไม่ร้อน ต้องรอดูตอนลงของนะคะ เหงื่อแตกซะเลยแหละ อ่า ตอนนี้เราก็จะมาเจอตรงไฟแดงหรือเปล่าเนี่ย รถ
ไม่ใช่
เริ่มจะชะลอชะลอตัวแล้ว
รถติดเฉยๆเลยมั้ง
รถเริ่มติดอีกแล้ว นี
บาง่ขุนเทียนก็ไม่ใช่บางบอน
นี่เราเจอป้ายบางบอนจอมพระจอมทอง
จอ
จะออกจอมพระแล้ว นี่นะคะ นี่ดูบรรยากาศเพลินๆไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะถ่าย ให้ดูตอนที่เราลงของอีก บรรยากาศโดยรวมนะคะ บางขุนเทียนดาวคะนอง ประมาณมาส่งแถวไหน เออ สุขสวัสดิ์ทำไมมัน มีบางขุนเทียนด้วย
อ๋อบางขุนเทียนเจอบางขุนเทียนก็สุขสวัสดิ์ก็ต่างหากบางขุนเทียนก็ต่างหากนะครับ บางขุนเทียนก็ ใต้มอเตอร์เวย์ ดาวคะนองดาวคะนองตรงไป
นู่นสะพาน ข้างหน้าจะเป็นสะพาน รถเริ่มติดอีกแล้วค่ะนู่นข้างหน้า รถเริ่มชะลอตัว แล้วนะ
โ
โอ้
อ้โห
ย
ยังก็เปิดกาญจนาถนนมอเตอร์เวย์กาญจนา
อันนี้ถนนมอเตอร์เวย์กาญจนานะคะนี่ รถ ทยอย ข้าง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 นู้นรถติดอยู่นะคะน่ะ นี่ รถติดฝั่งอีกฝั่งข้างเรารถติดน่ะ ติดยาวเลย ติดยาวเลยนะคะน่ะ เปิด ติดยาวมากเลยค่ะ ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย ถ้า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 ขากล้องมันจะไม่สะดุดแบบนี้เด้
ดาว
ไม่ ไม่วางเราก็มือไม่นิ่งอยู่ดีอ่ะ
พ่อ
เนี่ย โอ้รถติดยาวเลยโน่นฝั่งโน้นฝั่งตรงข้ามเรารถติดยาวเลยค่ะเบิร์ด
ตกเลย
เหมือนเรามาเมื่อกี้เนาะ ถนนธัญญะติดยาวยันรังสิตเนอะ เออ
นั่นนานนั่นนั่น
จ่ายค่าทางด่วนแล้วค่ะ